สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะ ช่อง YouTube หน้าบ้านลุงพลนะคะหนูนาพาไปดูค่ะ ไปดูนะคะ BFC มาที่หน้าบ้านลุงพลนะคะ พักหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะเฮฮากันมาได้พักหนึ่งแล้วค่ะ FC จากทางไหนเนาะค่ะ ดูเป็นผู้ดีนะคะ เป็นคุณนายมากเลยนะคะ อยู่หน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคาแล้วค่ะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนมเปรี้ยวกกอกนะคะ by แอดมินแม่หนูนานะคะ ตอนนี้มารับชม FC จากอเมริกานะคะ มาหลายท่านด้วยกันนะคะ จากรัฐไหนบ้างก็ไม่รู้นะคะ
ถ่ายให้สามคนแม่หน่อย
ตอนนี้อเมริกาหนาวนะคะ พอมาเจอไทยก็ร้อนนะคะ ขนาดไทยว่าหนาวแล้วนะคะ ยังเจอ เก็บภาพ ที่ระลึก take care โดยพ่อเปานะแม่ออฟนะคะ
ลูกเอาเด้อ ไอ้หลานลูกชายเราไปแล้ว
สาวนวล
เอาเหรอเขายังไม่ได้ถ่ายรูปเราเลย
คุณ
ทำไมจะถ่ายรูปเรา
คุณดารินีคุณดารินี
คุณแม่อุไรวันบอกว่าบอกให้คุณสังวานโทรศัพท์มาหาฉัน
คุณ
โทรไม่ได้จ้ะบอกมาเลย
อังคณา
เราไปถึงสวนยาง
แม่
ถึงแล้วจ้า
อุดร
อ๋อจะไปสวนยาง
แม่น้อยอุดรนะคะ
อ๋อจะให้ไปหาสวนยาง
ค่ะไปหาสามณีก่อนค่ะ
ไปบอกแล้วว่าเราจะไป
ก็จะตามไปสวนยางของคุณพอลลี่นะคะ หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ ก็มีแอดชัยน้องสามณี ชวนชมกำลังสร้างบ้านอยู่นะคะเพิ่นอยากไปเยี่ยมเนาะ เยี่ยมคุณพอลลี่ด้วย ใส่หมวกไปต่อ
โอ้โหก็ตามมา ทีหลังก็ยังได้
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้หกเจ็ดท่านเลยนะคะ หกท่านค่ะ ผู้ชายหนึ่งท่านผู้หญิงห้าท่านนะคะ มาจากหลายรัฐในอเมริกามารวมกันนะคะ อ๋อผู้หญิงหกนะคะผู้หญิงหกท่านนะคะ ผู้หญิงหกท่านผู้ชายหนึ่งท่านค่ะ
อันนี้ไปรวมกันที่โน่นแล้วก็แบ่งกันที่โน่น จ้า ไป คุณละให้ถึงเพื่อน
ช่วยถือไหมคะ
ไป อันเอาไป
ไปดีเป็นบอลรถนะ
เอาไว้นี่แหละค่ะ
เจ้าก็ไปแบ่งน้ำข้าวคุณละใกล้ก็ได้
เอาไปเถอะเขาเอ็นงานอยู่หั่นละจ้า
กินเนาะไปร่วมกันละละ
จ้าไปร่วมกินอยู่คุณละ
เอาบอกเขาบอกฝากลุงพลป้าแตนอยู่บอกจ้ะ เขาอยู่อยู่บอก
ฝากก็ได้ค่ะ
เขาไม่อยู่วัน เงียบเลยเขาไม่อยู่มั้ง
ผู้พองผู้พอง
เอาตอนนี้กลับเหมือนเดิมหมายก็ได้
เขาจะเอาไปกลับไปกินอันนั้นสองโตนะ
เอาไปกินรถจ้า
เดี๋ยวแบ่งเอานี่ก็ได้ค่ะ
เอา ผู้พ่องตาชาญนั่นฮะ
น้องโอมน้องน้ำมนต์
น้องออมนะน้องออมก็กินไก่ตั้งหลายแบ่งเอาก็ได้เนาะจืด
เออไก่ตั้งเยอะ
เยอะแยะแล้วก็แบ่งเอา
เอาแจ่วเด้น้ำพริกเด้จ้ะ
ตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้ว
อ๋อเขาไม่อยู่แล้ว
เพิ่นได้ไก่มาฝากเหรอไก่เขาสวนกวางเหรอ
นี่นะคะ
โอ้เหมือน หน้าตาเหมือนไก่ย่างเขาสวนกวางเลย
ไก่นะคะเนาะ
คิดดูคุณอีได้ไง โจ้ไปให้
เพิ่นบ่เดินบ่ทางโน้น ปะค่ะ
สงสัยแล้วไม่เดินแล้วละมั้งแม่เบิ่งสิยาละลายนายแบบคอยซื้อ
อืม
อันเธอนั่นนะแม่ไปสารมุกอาหารแล้วพอแล้วแล้วเอาน้ำส้มเอาหอมอาหารไปก็กินที่มุกสาร
อืม
ต่างประเทศ แม่น้ำมันอยู่นี่นะผู้ดีพอล่าผู้ดีหันน่ะ ก็เจอกันแล้วครั้งนึง แต่ว่าคนก็มาอยู่ไทยได้หลายเดือนแล้วล่ะ
ปูพองออกมารับ
หลายเดือนแล้ว ยาอาชีคนในสมออยู่ทางในแล้วเนี่ย
ไป
ยาชีไปหลบอยู่ข้างใน
เออยาชีอยู่ข้างใน
มาแม่ มาไทยรูปกับยาชีแม่ดูจับยาชี
มาจากซิเลอร์จ้ะนี่นะ มาจากซิเลอร์
มาจากฟลอริดาเพิ่นมาจากอเมริกาทั้งสองคน
บ่โอ้
คอยเป็นแฟนครับทุกเจ้านั่นล่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณ
คุณมาถ่ายรูปกับย่าอาชีพมาเร็วๆมาถ่ายบ้านเลย
มา
เจ้าอยู่อะไร นี่อะไร
อันนี้แจกให้ไปซื้อน้ำ
ได้ค่ะ
ซื้อน้ำเอ้าเจ้าถ่ายวิดีโอบอกเขาเคยพูด ไม่ได้นั่น
อันบอกพูดไทย
ว่าผู้ไทย
ถ้าเราว่าพูดไทยคือเดียวยังบอก
ไทยพักโคน
พูดไทย
จ้า
เราคือเดียวนะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าหวานเด้อนะคุณอามักยอง
โอ้ยขายหนากันเลยขายหรอกันไหม
ส่วนมากย่าก็จะอยู่ดูแลบ้านไง
โอ้ยอยากเปิดย่านย่าอาชีพน
ค่ะ
จ้าซีสิงำเฮาเด้อ
โอ้ยสวยๆกันทุกคนเลยนะคะ
หน้าตาใกล้เคียงกันเลยเหมือนญาติกันเลยเนาะ
ขอบคุณมากน้าไหมเจ้าถือกล้องแล้วเด้อ
ละไม้คล้ายคลึงกัน
เอาเว้าภาษาไทยเส้นน้าไหมกัน คอยได้ทั้งไทยทั้งลาวคอยได้ทุกภาษา
บอกโอ้ดีดีว่าคือเดียวว่าคือเดียว
เอาสิไปหาใช่ๆอยู่เด้อไปเบิ่งเขาเฮ็ดเงินใช่ๆน่ะทำบ้านน่ะ
ขอบคุณนะคะที่รับชมกับช่องหนูนาพาไปดูค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ในช่องหนูนาพาไปดูด้วยนะคะ วันนี้ยินดีมากเป็นที่น่ายินดีมากเลยนะคะ FC จากอเมริกาหลายรัฐมาด้วยกันนะคะ มาเยี่ยมลุงพลป้าแตนค่ะ
แต่ว่าแดดออกมาแล้วเนาะ
ไม่ได้เจอลุงพลป้าแตนนะคะ แต่ก็เจอย่าอาชินะคะ เจอแม่ผู้ใหญ่นะคะ
หนาวจริงๆ เมื่อคืนนี้หนาวจนนอนแล้วนอนอีกขดแล้วขดอีกยังนอนไม่หลับ
ป้าดาเมื่อคืน
ใส่ทั้งถุงเท้าใส่ทั้งถุงมือ แล้วก็
นี่ดูนะคะ เสื้อสามตัวกางเกงสอง
ว่าสิว่าสิพิมพ์
ไก่บ้านอ๋อ ไก่บ้าน
สีมาเยี่ยมเยียนนะคะ จ้า
ก็เป็นช่วงจังหวะพูดคุยกันอยู่นะคะ ก่อนที่จะเดินเข้าไปในสวนยางนะคะ ตอนนี้
กสิโกนดอกเฮาสิกุดบำนาญ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
นับเอาได้เฮา
พี่ต่อรู้สึกว่าพี่ต่อจะหนาวมัน แค่หนาว
บอน อันนั้น
เมื่อคืนนอนเป็นไงบ้างหดเลยไหมเมื่อคืนนอนหดเลยไหม หนูแบบหดเลยนะเมื่อเช้าเนี่ย
หดเป็นเต่าเลย
หนูก็ไม่อยากจะเป็นเนี้ยเลยนะ คือหนาวมากเลยเมื่อคืน
เย็นหัวก็เย็น
กำลังคุยกับย่าชิเนาะ
ผ้าคลุมหัวไว้ตลอดเลย
ช่วงนี้ FC เจอย่านะคะ เพิ่งเจอย่า
แต่แดดออกมา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ดูดิ